โอเคครับ ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ CrosMix และในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราอยู่ในส่วนของ map Attack on Titan Revolution กันนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมาบอกทุกคนนะครับว่าเราเนี่ยควรจะใช้ gem ยังไงให้คุ้มค่าที่สุด เพราะว่า gem ใน map นี้เนี่ยหาค่อนข้างที่จะยากแล้วมันก็ใช้เยอะด้วย ดังนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะมาบอกกันว่าใช้ gem ยังไงให้คุ้มค่าที่สุด อย่างแรกนะครับ ถ้าใครเนี่ยยังไม่มีตระกูลดีๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้เอา gem เนี่ยไปซื้อ spin แล้วก็ไปสุ่มหาตระกูลให้มันได้ดีๆเองก่อน ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้หาตระกูล epic ที่มันเล่นต้นเกมเอามาใช้ก่อนก็ได้นะคุณผู้ชม ถ้าให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นตระกูลโซอี้ตระกูลโซอี้เนี่ยความสามารถมันดีมากๆนะ ผมจะไม่อธิบายแล้วกันว่าตระกูลเนี่ยมันทำอะไรได้ แต่ก็แนะนำว่าตระกูล epic เนี่ยให้หาเป็นโซอี้มาใช้กันก่อนนะคุณผู้ชม ต่อมานะครับที่แนะนำก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยเอา gem นะครับไปซื้อเป็นในส่วนของเจ้าตัว scroll หรือที่เรียกกันว่าคัมภีร์ไอ้เจ้าคัมภีร์ตัวนี้เนี่ยราคามันจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็ตีไปเลย สามพัน ซึ่งราคาเนี่ยต่อหนึ่งอันค่อนข้างที่จะแพงมากๆ แต่ว่ามันคุ้มนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว scroll ตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้รีไปในส่วนของการ์ด memory ที่เราเลือกมาตอนที่เรา rebirth หรือที่เรียกว่าจุตินะครับอ่ะก็ตอนที่เราจุติเนี่ยเราจะได้เลือกการ์ดกันใช่ไหมถ้าการ์ดมันไม่ดีเนี่ยเราสามารถใช้เจ้าตัว scroll ตัวนี้เนี่ยไปรีเพื่อหาการ์ดดีๆกันได้นะครับ ซึ่งเจ้า scroll ตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถหาได้จากในด่านด้วยนะ แต่ว่ามัน drop ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้ gem มารีหาการ์ดดีๆกันได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยเก็บ gem ซื้อมากที่สุดนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Battle Pass ซึ่งไอ้เจ้าตระกูลหรือว่าไอ้เจ้าการ์ด memory เนี่ยอย่าเพิ่งไปเก็บซื้อก็ได้นะ อยากให้โฟกัสมาซื้อเป็นในส่วนของเจ้าตัว Battle Pass กันก่อน ซึ่งของรางวัลใน Battle Pass เนี่ยจะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชม มันจะมีเป็นในส่วนของเงิน gem spin สุ่มตระกูล แล้วก็เป็นในส่วนของ skin เครื่องเคลื่อนย้าย สาม มิติ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมี skin ของเจ้าตัวไททันจู่โจมเข้ามาด้วยนะในเลเวล ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ Battle Pass เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยไปซื้ออันที่ราคาที่มันถูกที่สุดนะครับ ไอราคาที่แพงเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะ เพราะว่ามันแค่ ปลดล็อกเลเวลให้เราไวเฉยๆ ถ้าคุณผู้ชมจะไปซื้ออันที่แพงที่สุดอะผมแนะนำว่าเอา gem ตรงนั้นอะไปสุ่มหาตระกูลหรือว่าสุ่มหาการ์ด memory ยังดีสักกว่า ดังนั้นเป็นไปได้ซื้ออันที่ถูกที่สุด แล้วก็ไปทำ quest เก็บเวลเอานะครับ ส่วนพวก skin เนี่ยผมก็ยังไม่แนะนำว่าให้เอาไปซื้อนะ ถ้าใครยังไม่มีตระกูลดีๆ หรือว่าการ์ด memory ดีๆเนี่ย แนะนำว่าให้เอา gem เนี่ยไปซื้อ spin ไปสุ่มก่อนให้มันได้ตระกูลดีๆก่อนนะครับ ซึ่งไอ้พวก skin ดาบหรือว่า skin ชุดตัวละครเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับเกมนะครับ มันแค่สวยเฉยๆนะ มันไม่ได้บวก stat อะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราค่อยเก็บ gem ซื้อที่หลังเอาก็ได้ เอา gem เนี่ยไปซื้อของที่มันมีประโยชน์กับตัวละครเราก่อนนะครับ มันจะได้ใช้ gem แบบคุ้มค่าที่สุดนะคุณผู้ชม คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันในส่วนของการหา gem ใน map นี้กันบ้างนะครับ ว่าหาได้จากวิธีไหนกันบ้าง ก็วิธีแรกเลยครับหาได้จากโค้ดเนาะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของโซน เอ เอฟ เค โซน เอ เอฟ เค นะครับ ถ้าเราไป เอ เอฟ เค เนี่ยจะได้ในส่วนของ gem แล้วก็เงินนะครับ ถ้าใครมีพรีเมียมของ Roblox ด้วยเนี่ยก็จะคูณ สอง ไปเลยอ่าต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ quest quest นะครับจะมีให้เราสามารถทำภารกิจเพื่อรับ gem หรือว่าพวก spin อะไรพวกนี้ได้นะครับ คุณผู้ชมเนี่ยก็ลองไปดู quest เอาละกันว่า quest ไหนเนี่ยมันให้ gem กันบ้างนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ achievement achievement เนี่ยเราก็เข้าไปดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับนี่ไอ้พวกนี้เนี่ยจะให้เราไปทำภารกิจนะครับ ซึ่งแต่ละภารกิจเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยก็อ่านดูกันเองก็แล้วกันอ่ะส่วน gem เนี่ยได้เยอะนะสำหรับของรางวัลใน achievement gem ได้เยอะมากๆ ก็แนะนำว่าให้ทำภารกิจแล้วก็มารับกันได้นะครับคุณผู้ชม โอเค ก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะครับสำหรับวิธีการใช้ gem ยังไงให้คุ้มค่าที่สุดนะครับคุณผู้ชม ก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงของผมด้วยเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะงัวเงียเลย เพราะว่าผมเนี่ยพักผ่อนน้อยนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วย แล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม